โอ้โห มาแล้วครับชัยชนะนัดแรกของแมนยูในฤดูกาลนี้ หลังเปิดบ้านเฉือนชนะเบิร์นลี่ 3-2 แบบโคตรลุ้นเลย เอาจริงเกมนี้วันนี้เราเล่นดีนะครับ ภาพรวมถือว่าโอเคเลย แต่ปัญหาเราวันนี้คือจบสกอร์กันไม่ค่อยได้ วันนี้โอกาสเรา 26 ครั้ง เข้ากรอบ 6 ครั้ง เป็นประตู 3 ประตูนะครับ 1 ประตูจากจุดโทษ ก็ต้องบอกว่าเกมรับเราจะมีปัญหาอยู่สำหรับวันนี้ แต่ภาพรวมถือว่าวันนี้โอเคเลยนะครับ แล้วก็เจอทีมน้องใหม่อย่างเบิร์นลี่ด้วยก็เลยคุณภาพเกมอาจจะไม่ได้เข้มข้นมากนะครับ ก็ถือว่าโอ้โหเก็บ 3 แต้มล้ำค่าเลยนะครับ เพราะว่านัดนี้เสมอหรือแพ้ไปเนี่ยเครียดนะครับอโมริมเครียดแล้วก็แฟนบอลเครียดแน่นอน แล้วก็สิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงในเกมนี้ก็คือมาเตอุส คุนญ่านะครับมีการบาดเจ็บตั้งแต่ต้นเกมก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะครับแล้วก็เอาโจชัวเซิร์กเซลงมานะครับแต่จริงเซิร์กซีลงมาวันนี้ก็เล่นดีนะครับจังหวะที่ได้ประตูลูกที่2นี่ก็มาจากพี่แกแบบโอ้โหหม่งชงอย่างสวยเลย แล้วก็วันนี้ผมเสียดายอย่างนึงคือบินจามินเชโก้ไม่ลงตัวจริงอีกแล้วนะครับแล้วก็มาอ่านสัมภาษณ์ทีหลังนะเพิ่งรู้ว่าอ๋อจริงๆพี่แกเนี่ยมีอาการตึงกล้ามเนื้อนะครับอาจจะยังไม่พร้อมเล่นเท่าไหร่ครับแล้วก็สังเกตจากนัดบอลถ้วยที่พี่แกยิงโทษอะพี่แกยิงคนสุดท้ายเพราะว่าพี่แกยังไม่พร้อมเท่าไหร่ แต่วันนี้พี่แกลงมาถือว่าโอ้โหโอเคเลยนะครับลูกคอลูกกลางอากาศอะไรเนี่ยโอ้เก็บดีนะครับแล้วก็มีจังหวะนึงกระโดดโหม่งแบบโอ้โหโคตรสูงแต่เสียดายไม่เข้าประตูไอ้หนึ่งคนที่เล่นดีนั่นนี่ก็คือไบรอันเอ็มเบรโมนะครับโอ้โหวันนี้ยิงไป 1 ประตูโคตรสวยเลยเอาจริงผมว่าเอ็มเบโมยิ่งเล่นยิ่งดีนะช่วงนั้นแรกๆนะเจออาร์เซนอลอาจจะฝืนๆหน่อยแต่ผมว่าหลังๆเนี่ยเฮ้ยยิงเล่นยิ่งดีบอลถ้วยก็ยิง 1 ประตูนะนี่ยิง 1 ประตูนะครับแล้วก็เกมรุกอะไรเนี่ยดูแบบโอ้โหโคตรดีเลยแล้ววันนี้เมสันเมาท์ก็เล่นดีด้วยนะครับดูแบบเชื่อมเกมส่วนด้านหลังวันนี้ก็มีโยโรเดลิกแล้วก็ลุคชอนะครับวันนี้โยโรเดลิกเพราะโอเคเลยแต่ลุคชอผมว่ายังมีปัญหาในเรื่องของเกมรับดูเบอร์ๆอยู่นะครับแล้วก็ดาโลวันนี้ก็โอเคในเรื่องของเกมรุกนะครับส่วนเกมรับก็มีปัญหานิดนึงนะครับแล้วก็อามาเดียโลวันนี้โอ้โหโคตรจี๊ดเลยนะครับเรียกจุดโทษไป 1 ครั้งแล้วก็มีจังหวะหนึ่งได้ยิงเน่งๆแต่ยิงข้ามคานไปโอ้โหน่าเสียดายส่วนแดนกลางนี่เป็นคาเซมิโร่อยู่กับบรูโน่แฟร์นันเดสก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ผมว่าถ้าเราได้แดนกลางพลังหนุ่มมีพลังงานเนี่ยมันจะดีกว่านี้นะครับเนื่องจากคาเซมิโร่แล้วก็บรูโน่แฟร์นันเดสเนี่ยเป็นนักเตะที่ไม่ได้วิ่งเร็วอะไร ภาพรวมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่บอกเลยว่าชนะมาแบบหืดจับเหมือนกันนะครับเกือบจะเสมอแล้ว ถ้าเพิ่มความคมในการจบสกอร์เนี่ยผมว่าเกมเนี่ยโอ้โหเราอาจจะยิงมากกว่า 4-5 ลูกเลยอ่ะนัดหน้านะครับไปเยือนแมนซิตี้โอ้โหศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับวันที่ 14 กันยาก็เรียกว่าพักกันไปยาวๆก่อนแล้วกันช่วงนี้เป็นช่วงฟีฟ่าเดย์แล้วตอนนี้เหมือนมีข่าวว่าแมนยูกำลังลุ้นเซ็นคว้าตัว เอมี่มาร์ติเนสนะครับผู้รักษาประตูจากแอสตันวิลล่าก็อ่ะรอลุ้นกันว่าจะปิดดีด้วยไหมรอยตันครับ